สาระเร็ว channel สวัสดีครับ พูดถึงนาฬิกา tag นะครับ tag heuer นะ เป็นนาฬิกาที่ได้รับความนิยมมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้นะครับ เมื่อตอนสมัยที่แอดยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ นาฬิกา tag นะครับ ก็ได้รับความนิยมมากทีเดียว วันนี้นะครับ ช่องสาระเร็วของเราก็จะเอานาฬิกา tag heuer นะครับ รุ่นเก่านะ รุ่นเก่านะครับที่ก๊อปมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ F1 ครับผม เห็นไหมครับ ก๊อปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนาะดูสภาพ สายเขาก็ปั๊มมานะ ตัวนี้เป็นตัวของผู้หญิงนะครับ F1 ของผู้หญิง สายเป็นสแตนเลสแท้นะครับผ่านมานานแล้ว 10-20 ปีก็ยัง ดูดีอยู่นะครับมาดูด้านหน้านิดนึง ด้านหน้านะครับ ก็ ลายสกรีนก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ของแท้ก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็นานมาแล้วนะครับ ขอบ bezel ก็ สึกจางหายไปหมดนะ ขอบก็หมุนได้นะครับหมุนได้ ตัวนี้นะครับเม็ดมะยมเป็นทองเหลือง ใช้งานมานานนะครับสึกไปแล้วนะเราก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นนี่เขาจะ ปั๊มโลโก้มาหรือเปล่านะสำหรับตัวเรือน ก็เป็นตะกั่วนะครับตะกั่วชุบ ตะกั่วใช้ไปนานๆก็เป็นสภาพอย่างนี้นะฮะตัวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเหงื่อของคนที่ใช้ด้วยนะ ดูที่ฝาหลังเนาะ นี่ก็คือก๊อปมานานนะครับ ก็คือ ฝาหลังก็ไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือยังเป็นเทคโนโลยีสมัยเก่าอยู่ก๊อปมาหลาย หลายสิบปีแล้วนะครับมาดูเครื่องข้างในกัน ตัวนี้เป็นฝาเกลียวนะ ตัวนี้เป็นของผู้หญิงด้วย เปิดยากนิดนึงเนาะโอเค ดูเครื่องนะครับ นี่ก็คือเครื่องของเขาเนาะ เครื่องแบบนี้ก็เป็นของปลอมแน่นอนนะครับผม ของแท้ต้องเป็นเครื่องสวิตนะครับ อันนี้ก็เอามาทุกท่านได้ชมกันนะ ดูรายละเอียดฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็เป็นสแตนเลสแท้นะครับ มียางกันน้ำนะกันน้ำได้นะ อันนี้ก็ จบไปนะครับสำหรับตัวแรก ตัวที่2นะครับ อันนี้ก็ สภาพอาจจะเยินนิดนึงนะครับ ก็เป็นก๊อปอีกเกรดหนึ่งเหมือนกัน ดูนะครับผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด boy size นะครับ ขนาดประมาณ 33 มิลเนาะ ขอบ bezel หมุนได้นะ เม็ดมะยมไม่ตีตรานะครับ แต่ดูนะครับดูที่สายนะ สายเขาก็จะเป็นสายสแตนเลสอย่างดีนะครับ แต่ ตัวนี้นะก็ไม่ได้ปั๊มมานะครับ ก็ สายก็ดูใช้ได้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คืองานก๊อปตัวนี้ก็คือทั้งสองตัวก็คือสายนะ ถึงสายจะไม่ปั๊มมาแต่ก็เป็นสายสแตนเลสดูดีนะครับ ข้อพับไม่มีปั๊มอะไรมาเนาะ มาดูที่ฝาหลังกัน เห็นอะไรไหมครับ อันนี้จะเป็นก๊อปมายุคหลังๆละนะ ก็ปั๊มรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะ เห็นไหม stainless steel นะ Swiss made ปั๊มคมชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานก๊อปยุคหลังๆนะ มีครบเลยนะ 97675 ถ้าเห็นอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องบอกเลยนะครับก๊อปแน่นอนมาดูที่เครื่อง ช่วงที่เราจะดูนี่ก็เม็ดมะยมก็ไม่ได้ ปั๊มโลโก้มาเนาะ ตัวเรือนก็ยังเป็นตัวตะกั่วเหมือนเดิมนะครับ ตะกั่วชุบเนี่ย ใช้ไปสักพักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับเม็ดมะยมก็เป็นเม็ดมะยมแบบกดนะครับ ไม่ใช่เม็ดมะยมเกลียวนะครับ สำหรับเครื่องนะก็ใช้เครื่องมิโยตะนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ เป็นเครื่องที่นิยมมากในคาซิโอนะครับ ก็คือใช้เครื่องเกรดดีพอสมควรนะครับถ้าเป็นของคาซิโอก็จะใช้เครื่องตัวนี้แหละ มียางกันน้ำด้วยนะครับ อันนี้เราก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ ว่านาฬิกา tag Heuer นะครับ ก็ได้รับความนิยมมานานนะ มีก๊อปกันมา หลายปีนะครับ เป็น 10 ปีแล้วนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของงานก๊อปเอามาให้ทุกท่านได้ชมกัน นะหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้านะคลิปหน้าช่องของเราจะมีนาฬิกาแบบไหนมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็อย่าลืม กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน